ดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอขออนุญาตไอก่อน นี่ครับพี่น้อง เช้านี้ที่บ้านสูบเลย จะเอ๋เด็กๆ สวัสดีเด็กๆทำไมต้องยกของออกลงมาแต่เช้าเลย เพราะอะไร
เพราะว่าเขาจะเอารถไปจอดข้างนอก
ใกล้ๆเองแค่สองสามโลเอง
นะพ่อพาหนูไปเอาไหมล่ะ ของน่ะ
โอ้ยพี่น้องวันนี้งานยกนะครับ
เซอร์ไพรส์มากพ่อเราไปจอดปุ๊บเมื่อคืน
เออ
เดินลงรถมาจากอย่างมั่นใจเหยียบ
<laughs> เออ วันนี้ฝนน่าจะไม่มี วันนี้ฝนน่าจะหยุด นี่พี่น้อง
อย่าให้มัน
นี่พี่น้อง
วันหยุดวันอาทิตย์
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า มีเมฆมากเป็นบางส่วนครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่ ต้องซอยกันตั้งไว้ที่ครับวันนี้เพื่อนว่า บ้าเหรอ ก็ดีดิ ก็ดีดิเอาเล่นตรงนั้นเลยใช่ไหมอย่าว่าเถอะนี่พี่น้องบรรยากาศเช้านี้ที่บ้านสูบตำบลน้ำสวยครับอำเภอเมืองจังหวัดเลย นี่พี่น้องสถานที่มันจำกัดหลายพี่น้องมื้อนี้ทีมงานเด็กๆก็ต้องเอาของลงมานะครับ อืมวันนี้ที่ไม่ที่ก็ต้องตั้งประมาณแปดโมงก็ต้องตั้งแล้วครับ เพราะว่าสถานที่บ่ได้เลยมื้อนี้อืมผมก็นอนอยู่นี่แหละครับพี่น้องเมื่อคืนนี่โอ้ยส่วนทีมงานบางส่วนห้าพักกันนอนอยู่พี่น้องอากาศตอนนี้หนาวเลยแหละครับ เย็นๆนี่ครับเนี่ยก็เป็นถึงมีหมอลำซิ่งโอ้เอาขนาดขอท่าที่บ้านมักมวนนั่นดีว่าธรรมดาตัวเนี่ยเนี่ยก็เป็นกับหมอลำซิ่งส่วนมาเด้อพี่น้องยังเว้นมาเล่นหมอลำซิ่งน้ำเพิ่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเอ๋ตายแล้วเฮ้ยคุณคุณจังคนนี้วายตายแล้วไอ้ส้ม มาได้ไง
อะไร
ส้มมาได้ไงอะมาได้ไงอะ
<laughs>
อันนี้มาชั่วคราวหรือค้างคืน
มาค้างคืนค่ะ
ไอ้พี่น้องอู้ อ้ายตายแล้วไอ้ส้ม อุ้ย ตายแล้ว
ตายใส่ยางอยู่นี่
อุ้ยมาได้ไงอ่ะไปอยู่ไหนมา ไปอยู่ไหนมา
ไปอยู่ไหนก็มาอยู่นี่แหละ
เอ้ย พี่น้องเอ้ยเอา สะสมเขียวหวานอุ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ใช่ ใช่ ใช่แซมในที่สุดเขาก็มา
แล้วก็กลับมาจนได้
เออแล้วเขาก็จะไปอีก
ไม่ไป
<laughs> อันนี้ได้สันนี่ได้ยังกินมันนี่ไม่ยังกินนะสวัสดีแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
มีอะไรกิน
โอ้ยหนึ่งเขาก่อน
ข่อยก็ว่ามันแต่เวทข่อยก็นึกว่าแต่วงเฮาพิษกัน
หัวข่อยหัวจะได้ถือตำแหน่ง ฮะ
ที่แท้แม่ครัวมันก็โอ้ย เพิ่นก็คุยกันว่าหมวกมวนกันพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้พิษกันนั่นดังแต่เด้อกู
ข่อยนึกว่าแตะเขาเจ้าผิดกันข่อยก็เลยตื่นมาเบิ่งข่อยก็เลยบ่ได้ทันหนึ่งเขาจักเที่ย ข่อยก็ได้หัวตะได้ตำแหน่งข่อยหัวตะได้หนึ่งนี่ล่ะ
เห็นแต่วงเฮาแล้ววงวงวง
เพิ่นบ่ได้ผิดกันแต่ว่าให้เพิ่นเว้าซ่าๆมันจะฟังเพิ่นทัน
เออ เนี่ย ภาษาเพิ่นแม่นบ่
แหนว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 
แนวหยังอีก นี่พี่น้องเอาตอนนี้กำลังเร่งทีมงานครับต้องตั้งเวทีให้แล้วต้องเร็วๆครับ เพอบริสถานที่มันแคบแห้ง ผู้ใดล่ะ เราไปใส่ล่ะ
ร้านร้านขายของร้านขายของ
เราไปใส่ล่ะ
ไปขนของมา
โอ้ต้องค้นแล้ว
โปรโมทโปรโมท โอ้ย ร้านขายของเสียมันเอาของมาขายหลาย เอ๊ะมามาสร้างหน่อยบัดที่นี่
นี่ครับ <laughs> มีว่าสร้างหน่อยที
คิดว่าเขาเจ้าสิกินแตาสร้างหน่อยสร้างหน่อยมึงเนี่ย
<laughs>
บ่เบิ่งโตหมอลำเจ้าของเบิ่งเนี่ยมีแต่คนใหญ่ๆ เอาของมาขายแตาสร้างหน่อย
เอาเขาเขาอยู่ตีนผู้บ่เนี่ย เอาเขาอยู่ตีนผู้บ่นี่นะสะพอมันหนาวแล้วบางนะพี่น้อง อยู่ตีนผู้เนี่ย เอา คือมากหนาหลายตาเนี่ยไม่ไม่กับมาหลายอยู่ตัวเนี่ย
โอ้ยได้ซื้อใหม่หลายคนเนาะ
มันบ่ สาธุ สาธุ นี่ เอา บรรยากาศพี่น้อง เอาแดนแดนไม่ขึ้นแม่นบ่นะมาหลายแท้ คือดีแท้ เอาเนี่ยพี่น้อง เราต้องเสริมต้องหยังพี่น้อง นี่ สวัสดีเจ๊ก้อยครับสวัสดีเฮียกบครับ เจ้าหายไปใส่มา
ไปทำบุญยาจ้ะ
เอ้ามือนั่นคือผมบอบสัน
เอา อยู่ในน้องมันเนี่ย
<laughs> ผมท่องอีกต่างหากผมบอบเด้ โอ้คนละคนสนะโอ้ยโอ้ยตายตายขอโทษโอ้ยผมกับคนซื้อนะจักหน่อยแหม่ วันนี้ครับจะจะจอดได้แต่รถพ่อใหญ่มากนะครับรถที่เหลือออกหมดเลยนะครับรถลังก็ต้องออกก่อน ไปขนลงก่อน
ขนลงหรือ
ออก
คือกัน
ครับ จอดได้ยังคันเดียวรถขนต้องหาผมผมกำลังหาวิธีรถขนอยู่ครับตอนนี้ โอ้ปวดหัวแห้งแค่เจ้าวัน บนเน้นนั่นเรื่องที่เน้นปริมาณคนมาซะเอาจำไปสุดๆเลยมาซะจำเท่าที่จำได้มาซะห่วยมันเอาเวทีเท่านั้นเวทีนั่นตัวเท่านั้น <laughs> อยากได้อยากได้คนกับเสือเวทีมาล่ำจริงแล้ว
ได้หลายคน
ได้หลายแท้
ได้หลายคน
เออเดี๋ยวให้เจ้าง่ายให้หน่อย <laughs> เออคอยว่าจะได้คนหมดแล้วเวทีหมดแล้วจริงหมดแล้วครับว่า คุณพี่น้อง โอ้ท่านอีกหนึ่งเขากินเองเตี่ย หนึ่งเขาเองเตี่ย โอ้ยบางบาง โอ้ยเอา นี่พี่น้อง ยังเป็นมีหมอลำสิ่งผมเด้อ นี่ครับพี่น้อง อ่ะมามาเรื่องทีมงานไหน เรื่องทีมงานตั้งไหนมั้เนี่ย อย่างเป็นคือบึงการนะ มีหมอลำสิ่งยากเด้ สถานที่แคบอีกบอกบุกกันละ แม่เรียกรถออกหมดเลย นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้สักนี่พี่น้องคลิปหนังพ่อไม่เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินน้องมาเที่ยวครับมาลุ้นกันพี่น้อง ว่าอัน ทีมงานเฮาเสียเอาไปที่หมอลำซิ่งต่อบ่แล้วก็ย้ายไปตั้งพุ่น <laughs> เอามาเล่นหมอลำซิ่งไปพุ่นเอาลำโพงไปจอดทาบเลย <laughs> เอาซ้ำนี่แล้วมันตั้งมาได้มันแคบ เอาอย่าลืมนะพี่น้องมาให้รายการที่บ้าน บ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะพี่น้องเนาะบ้านหกสิบบาทพี่น้องเอ้ยหกสิบบาท ศาสตร์เดี๋ยวก็เต็มพี่น้อง อย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจ กันที่ บ้านสูบตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยบ้านหกสิบบาทพี่น้องเอ้ยหกสิบบาทหาหกสิบบาทเอง คาดว่าอีกจักหน่อยสายศาสตร์เต็มเบิดแล้วพี่น้อง เอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ